อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมสิพาพี่น้องมาพาน้องๆผึ้งเข้ากล่องแล้วครับ เพื่อจะนำไปเลี้ยงที่พื้นที่ใกล้บ้านเฮาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนวิธีการเฮ็ดจังไดก็ไป รับชมกันเลยครับ เดี๋ยวผมสิอธิบายวิธีการ ของผมว่าเฮ็ดจังไดจะทำแบบใด ก็ไปชมกันครับ อุปกรณ์มีหยังแหน่ไปชมกันก่อนครับ อันนี้ครับ อุปกรณ์จะ อุปกรณ์ก็จะมีถุงมือมีด หลอดกักขังนางพญาไฟเหรอครับไฟส่องหานางพญาเนาะเทื่อเพิ่นหายากเนาะแล้วก็สโมกนี่ครับกาพ่นควันเนาะ แล้วก็มีกล่องเนาะกล่องสำคัญที่เราเอามาใส่นี่ครับก็มีมุ้งมีมุ้งผมกางไว้แล้วเนาะ กางมุ้งไว้แล้วเตรียมเตรียมพร้อมไว้แล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็ นี่ครับวิธีการของผม วิธีการจะบอกวิธีการคร่าวๆเนาะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องเนาะกล่องแบบเปิดข้างเนาะพี่น้อง ก็จะเป็นกล่องแบบเปิดข้าง อันนี้ผมได้ตอกตะปูครับแล้วก็เอายางใส่ข้างในเนาะ เอายางใส่ข้างในนี่ แล้วผมจะเอาลวงลังเล็กๆเลยครับลวงลังเพื่อ รอให้เพิ่นเข้าไปอยู่ในกล่องเขาเนาะเวลาเขาเอานางพญาเพิ่นใส่ เขาก็จะเอาลวงลังเพิ่นใส่น้ำเนาะ ให้เพิ่นอยู่ข้างในได้ง่ายๆเลยครับเพิ่นจะบ่ทิ้งลังเนาะ สำหรับสูตรผมผมจะเฮ็ดประมาณนี้เนาะ จะได้ด้วย พี่น้อง อู้แม่เพิ่นหลายคัก นี่ครับ แม่หลายคัก แต่บ่รู้นางพญาเพิ่นจะอยู่ไสล่ะครับ หานางพญาก่อน ว่าเพิ่นจะอยู่ไส จะเห็นง่ายบ่คือจะบ่เห็น น่าจะมีนางพญาแหล้วครับเพราะว่าผึ้งมีตัวผู้พร้อม ผึ้งมีตัวผู้มี ผึ้งงาน หลายเลยเหรอครับ หลาย นี่ครับพี่น้อง จับนางพญาได้แล้ว นี่ครับผมไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ครับพี่น้อง <laughs> ได้เปลี่ยนหลอด กักขังนางพญาเนาะหลอดนั้นที่หลอดนั้นห่างโพดนี่ครับตัวนางพญาเพิ่นตัวเล็กเนาะ เขาเปลี่ยนหลอดนางใส่นางพญาใหม่แล้วเนาะ เอาเปลี่ยนใส่ใหม่เนาะพี่น้องเอาเอาเข้าใหม่พี่น้องเมื่อกี้นี่ เพิ่นออกเนาะ เขาจะได้เขาได้ใช้ตัวที่แล้วครับที่นี่ นี่ครับพี่น้อง นางพญากับ ลวงลังเพิ่นลวงเล็กผมเอาเข้าไปล่อเพิ่นเข้าไปข้างในแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เขาจะมาเอาผึ่งงานเขากล้องแล้วครับพี่โกยผึ่งงานเขากล้องให้เบิดเนาะพี่น้อง ที่นี่ น้อง หลังจากผึ่งงานเพิ่นเขากล้อง เบิดสุโตกะ น่าจะเสร็จภารกิจเนาะพี่น้องเนาะ ที่เขานำผึ่งเขากล้องเนาะ นี่ พี่น้อง แม่ผึ่งเพิ่นหลายครับครับ หลายครับพวกผึ่งงานนะ หลายครับนี่ครับ โอ้รังนี่รังไง นี่ครับผมจะถ่ายให้เบิ่ง นี่ครับ รังไงครับ นี่ครับ อันนี้นางพญาเพิ่นเข้าไปอยู่ในข้างในกล่องแล้วนะครับ นี่ครับ ผึ่งนี่เป็นพวกผึ่งงานแล้วครับนี่ครับโอ้หลายครับ โอ้ดะ อีกฝั่งหนึ่งเลยนี่ครับ มีอยู่สองฝั่งเลย นี่ครับ แม่ผึ่งหลายครับแต่ว่า นางพญาเพิ่นโตเล็กเลยครับผึ่งเพิ่นก็โตเล็กๆแต่ว่าหลาย หลายครับ ข้างนอกอีกข้างในนี่อีกโอ้หลายครับพูดอ่ะ เปิด ผึ่งหลายครับ เดี๋ยวผมจะจับเข้ามา นี่ครับ เปิดน้องผึ่งหลายครับ เห็นบ่พี่น้องปืดหลายครับ น้องเพิ่นเพิ่นกำลังขึ้นไปหานางพญาเพิ่นแล้วครับ เพิ่นกำลังขึ้นไปหานางพญาเพิ่น เห็นกันบ่เนาะพี่น้องโอ้ผึ่งรังไงครับ พี่น้อง นี่ครับ น้องๆผึ่งกำลังเข้าผมได้จับเข้าไปข้างในแล้วเนาะ ผมจับเข้าไปข้างใน แล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดให้ชมอีก ครับ หลังจากน้องๆผึ่งเพิ่นเข้าเบิดเนาะเราจะไปชมกันข้างในน้องน้องผึ่งเพิ่น หลายแค่ใดเนาะพี่น้องเนาะเราจะไปชม รอให้น้องๆผึ่งเพิ่นเข้าเพิ่นสงบก่อนแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปเปิดชมข้างในเดี๋ยวก็ น่าจะเสร็จแล้วครับนี่ครับแต่ว่าผมสิเปิดให้พี่น้องชมข้างในว่าน้องๆผึ่งเพิ่นหลายส่ำใดเนาะ เดี๋ยวมาพี่น้องเพื่อสิบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวมันจะค่ำเนาะพี่น้อง ผมจะเปิดให้พี่น้องชมข้างในแล้วก็ เราก็จะปิด ไว้ก็คือเสร็จแล้วครับรอให้น้องๆผึ่งเพิ่นเข้าเบิดก็คือเสร็จเนาะ เราจะไปชมข้างในกันก่อนให้พี่น้องชมกันเนาะ ข้างในเนาะ เปิดชมข้างในแป๊บเดียวเนาะพี่น้อง นี่ครับ ปืดดูนะ น้องๆผึ้งหลายครับ เออ นี่ครับ เอาให้น้องๆผึ้งเพื่อนเขาเนาะพี่น้องน้องๆผึ้งเพื่อนน่าจะสงบเลยพี่น้อง เข้าเบิดแล้ว เริ่มเริ่มนิ่งแล้วเริ่มเงียบแล้วเพื่อนน่าจะอยู่ข้างในแล้ว เดี๋ยว เขาจะอัปเดตให้ ชมกันอีกเนาะพี่น้อง ว่าน้องๆผึ้งเพื่อนเป็นยังไงเพื่อนอยู่บ่เพื่อนบ่อยู่แต่ว่าเขาได้เอาเพื่อนเข้าข้างในนั่นแหละ เพื่อนน่าจะอยู่อยู่ผมว่า เอารอชมกันอีกครับอัปเดตอีก เพื่อนทำงานบ่เพื่อนบ่ทำงานอีก วันสองวันเนาะผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องชมกันเนาะ น่าจะมีแค่นี้แหละครับนี่คือเสร็จแล้วครับนี่ แค่นี้นะครับใส่หลังคาให้เพื่อน เรียบร้อยเนาะ นี่คือเสร็จแล้วครับ อ่ะ พอครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปให้พี่น้องชมกันต่อๆไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ